วันนี้เรามาอยู่กันที่โซนเคหะร่มเกล้ากันบ้างนะคะ บ้านหลังนี้มีfacility ครบครัน กับโครงการคาซ่าวิลล์รามคำแหงวงแหวนหลังนี้นี่เองค่ะ โดยบ้านหลังนี้มีเนื้อที่ 54 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยกว้างถึง 251.2 ตารางเมตร ฟังก์ชันการใช้งาน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ จอดรถได้ 2 คัน แถมมาในราคาที่ใครเห็นก็ต้องยิ้มแน่นอนค่ะ พอเดินเข้ามาในบ้านนะคะ ก็จะเจอกับ living กว้างๆแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้ค่ะ เขาได้ให้พื้นที่มาแบบอิสระเลย ไม่ได้มีการกั้นห้องมาให้นะคะทำให้เจ้าของบ้านเนี่ยสามารถตกแต่งบ้านได้ตามไลฟ์สไตล์ของตัวเองด้วยค่ะ ห้องครัวของบ้านหลังนี้ก็ให้มากำลังดีเลยล่ะค่ะ มีเคาน์เตอร์ครัวมาให้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เหลือที่เยอะมาก คุณก็ยังสามารถบิ้วเป็นเคาน์เตอร์ขึ้นมาเพิ่มได้ด้วยนะคะ และตอนนี้เราได้มาถึงห้อง master bedroom กันแล้วค่ะ บอกเลยว่าห้องนี้กว้างขวางสุดๆเลย พอก้าวเข้ามาปุ๊บ ก็จะเจอกับประตูบานใหญ่แบบนี้เลยค่ะ แสงธรรมชาติสามารถส่องเข้ามาได้ตลอดทั้งวันทำให้ห้องดูสว่าง มีชีวิตชีวา อากาศถ่ายเทได้ดี และห้องนอนอีก 2 ห้องที่เหลือนะคะ กิ่งว่าเขาให้sizing มากำลังดีเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจบ้านหลังนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ